ครับพวกผม Bank Guitar Lick ก็คลิปนี้มี lick เป็น sweefpicking บวกลูกจิ้มสายนะครับผม ก็ยังดูเป็นที่หวือหวาหรือว่าเพิ่มสีสันให้กับกีตาร์ได้ มากเลยทีเดียวนะสำหรับ lick นี้นะ ก็เมื่อกี้ที่ผมเล่นจบไปนะเป็น sweefpicking ของ A minor นะครับตรงนี้นะ แต่ผมจะมีการเล่นเป็นลูก6สายนะครับ ช้าๆนะฮะประมาณนี้นะฮะ รอบที่3นี่จะมีการจิ้มแล้วก็ tap slide นะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับช่องที่15ไป17นะครับ จริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยผมเคย นำเสนอมาแล้วนะครั้งหนึ่งนะแล้วเนื่องจากพี่ๆขอกันมานะครับก็เลย มารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม รอบที่3จะเป็นอย่างนี้นะฮะ sweep จากสายที่5ขาลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ช้าๆรวมๆกันนะฮะ รวมๆมันก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ลองฝึกเล่นกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ